อีกหนึ่งปฏิบัติการวันนี้นะครับคุณผู้ชมไปที่ภาคอีสานที่จังหวัดบึงกาฬนะตำรวจสืบสวนภาค 4 เขาไปสกัดจับเครือข่ายค้ายาเสพติด เจอแบบคาหนังคาเขาเลยนะครับตอนกำลังขนเฮโรอีนถึง139 โลกำลังจะขนไปพักไว้ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ก่อนที่จะส่งต่อไปที่ประเทศที่ 3 แล้วพอจับมาได้เนี่ยพอไปตรวจประวัตินะคุณผู้ชมนายคนนี้ที่ขนยาเนี่ยนะ ก็เคยถูกคดียาเสพติดจำคุกไปแล้วด้วยนะเพิ่งจะพ้นโทษเมื่อต้นปีพ้นโทษนะปุ๊บมารับงานขนยาต่อเลย
พ้นโทษต้นปีตอนนี้เดือนพฤษภาคม
ตอนนี้เพิ่งจะกลางปีถูกไหมฮะพฤษภาคมไม่กี่เดือนน่ะรับงานต่อเลยนี่คือโอ้โหไม่เข็ดจริงๆนะไปดูว่าเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่เขาไปจับกลุ่มชายคนนี้อายุ 29 เท่านั้นเองชื่อณัฐพลเป็นชาวบ้านอำเภอหล่มสักที่จังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยครับเจ้าหน้าที่เขาไปสกัดจับรถที่ณัฐพลขับมาเป็นกระบะสีขาวต้องสงสัยก็ขับหนีจนตกลงไปข้างทางเลยนะฮะที่บ้านดงชมพูตำบลโพหมักแข้งอำเภอบึงโขลงหลงจังหวัดบึงกาฬจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจค้นภายในรถนะฮะปรากฏว่าด้านหลังคนขับเนี่ยมีถุงสีดำขนาดใหญ่2ถุงฮะแกะถุงออกมาดูโอ้โห เฮโรอีนเต็มไปหมดเลยนะครับอย่างที่บอก139 โลอ่ะแล้วก็เลยควบคุมตัวคนขับรถก็คือณัฐพลพร้อมของกลางนะครับไปที่สถานีตำรวจท้องที่ก็คือสภ.บึงโขลงหลงนับได้ทั้งหมดคือเขามัดไว้เป็นแท่งๆคุณผู้ชมแบบนี้นะฮะ138 แท่งน้ำหนักรวมอย่างที่บอกฮะ139 โลสอบสวนเบื้องต้นตรวจประวัติแล้วอ้าวณัฐพลนี่จำคุกคดีครอบครองยาเสพติดมาก่อนเพิ่งจะพ้นโทษเมื่อต้นปีที่ผ่านมาออกมาปุ๊บทำผิดซ้ำอีกเพราะเขาบอกว่ามีนายทุนเนี่ยจ้างมาให้ขนยาไปพักไว้ที่เพชรบูรณ์เดี๋ยวจะส่งออกจากประเทศไทยต่อไปที่ประเทศที่3ครับคือเพิ่งพ้นโทษมารับงานต่อเลยนะฮะเจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีข้อหามียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งก็คือเฮโรอีนเนี่ยไว้เพื่อจำหน่ายอันนี้ข้อหาหนึ่งอีกข้อหาหนึ่งคือเป็นผู้ขับขี่รถยนต์ขนยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งโดยผิดกฎหมายนะครับแล้วอันเนี้ยจับมาได้แค่คนเดียวคนขับรถแต่มันไม่ได้จบแค่นี้แน่เพราะว่ารับจ้างมาถูกไหมฮะเดี๋ยวต้องขยายผลผู้ร่วมขบวนการรวมไปถึงนายจ้างที่จ้างมาเนี่ยดูซิว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นเครือข่ายยาเสพติดข้ามชาติรายใหญ่เลยหรือเปล่าครับ